สวัสดีค่ะ จับกล้องมือหนึ่งหวัดดีมือหนึ่งเด้อค่ะขออภัยหลายๆเออไม่รู้จะตั้งยังไงก็เลยเออจับมือหนึ่ง เนาะค่ะโอ้เสียงเด็กหน่อยเล่นกันงอแง มาเด้อจะเด้อนี่ ตอนแรกว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวแต่ว่ากินเส้นกินแป้งหลายก็บ่ดีจ้ะตอนแรกว่าจะใส่พริกแบบเผ็ดๆเนาะ เห็นเขากินตำส้มเผ็ดๆก็อยากกินเนาะค่ะ โอ้ยกระเพาะไม่มีปัญหากินเผ็ดก็ได้อยู่จ้ะแต่ว่าเขากินแล้วมันก็แสบท้องเนาะค่ะ ไม่รู้เป็นไรเนาะเดี๋ยวจะ เจ็บแสบทำไหนได้ก็เดี๋ยววันหลังจะกินเนาะค่ะใส่แบบทำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ เผ็ดๆเนาะค่ะ นี่จะต้มจืดเด้อค่ะเด้อมา ต้มจืดกระดูกหมูอ่อนเนาะค่ะเนี่ย อ่าแล่มันออกแล้วแล้วก็ต้มน้ำทิ้งเนาะ ต้มน้ำทิ้งจักสิบยี่สิบนาทีเพราะนั้นแล้วก็ เอามาต้มอีกต่างหากแล้วก็เอามาใส่ ผักชีนี่ต้มเย็นแล้วจ้ะเย็นแล้วก็เอาผักชีสดๆใส่เลยจ้ะ เราเรียกว่าจะอุ่นก่อนเนาะค่ะประมาณนั้นมาเด้อจ้ะเด้อแซ่บๆด้วยกันจะใส่แครอทไปหน่อยนึง จะใส่พริกผง มาค่ะกระดูกอ่อน ซับแบบเป็นแบนๆไปเลย หนาบ่แต่งเลยค่ะเด้อ หนาสดๆเลยรีบทาอยู่เมื่อเช้านี่นี่ก็ สี่โมงเย็นแล้วจ้ะ ลมวีวีเลย นั่งอย่างนี้ลมก็ ตัวบินก็มาเจาะปวดคัน เสียงเด็กหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ เสียงเด็กเขาในกล่องไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะเพราะเราก็ไม่ได้ เนาะเออเด็กเขามาในกล่องไม่มีปัญหาอะไร บ่ กรอบดี ว่าจะอุ่นก่อนแล้วก็เอามากินเนาะร้อนๆเย็นแล้วจ้ะ ผักชีเลือด ผักชีจีนนะคะ วันนี้ก็วันพฤหัสจ้ะ วันที่สิบแปดเนาะค่ะสิบแปดวันพฤหัสที่สิบแปดกรกฎาคมพศหกเจ็ดเนาะพศยี่สิบสี่จ้า โอ้ยถ้าร้อนเลยมีแห้งกว่านี้ เดี๋ยวจะต้มใส่เส้นเส้นก็หมดซีอิ๊วขาวก็หมดน้ำมันหอยก็หมดกินจ้ะเส้น <coughs> เส้นจันทร์หรือว่าเส้นที่เอามาทำก๋วยเตี๋ยวก็หมดจ้ะ อาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้าให้ดูก่อน เราจะไปแถวอื่นอยู่ มันมีอยู่ นี่ทั่วไปเลยจ้ะ ร้านอาเซียนเขาเปิดใหม่แล้วค่ะ เราจะลองไปดูก่อน มันมีมะเขือ มะเขือเปราะ มะเขืออะไรบ้านเราเยอะ เดี๋ยวอันไหนขาดเราเลยไปซื้อมา น้ำตาลปี๊บอย่างเงี้ย ไปไทยก็ได้เอามาจ้ะ แผลเป็นข้างหน้า ยังมีเงินไปลบออกจ้ะ แผลเป็น ลวดหนาม แต่ก่อนเป็นเด็กน้อย กลางคืนวิ่งไปดูโทรทัศน์บ้านคนอื่นเนาะมีหลังเดียวเนาะในหมู่บ้านแต่ก่อนเนาะ ใช้แบตเตอรี่ ใช้หม้อไฟอะค่ะแบตหม้อไฟที่ว่าเขาเอาขีบขีบเอา ไปดูเนาะค่ะ ฟ้าวหลายกลัวหนังขวานฟ้าหน้าดำ <laughs> จบก่อนฟ้าววิ่ง ดีนะมันไม่ตำตาข่อย นี่เกาะตรงนี้หงายหลังท้วนเลยนี่ อันเป็นแยงๆออกอะค่ะ ควรเลย ก็เลยเป็นแผลเป็นหมอยู่ทุกวันนี่ เสียหูแห้งหมด <laughs> หน้าสดคิ้วก็บ่ได้เขียน ตาก็บ่ได้เขียน ทาแต่ปาก ครีมก็บ่ได้ทา สดๆเลย <laughs> อืม ถ้าร้อนๆคือสิดีเนาะ หอมใบผักชี ข้าวก็บ่กินแล้วมื้อนี้ เส้นก็บ่กิน กินตัวนี้ ต้มเย็นนานแล้วจ้ะก็เลยเอามากิน ขออนุญาตใช้มือเด้อ เป็นขนมจีนก็มีแต่ว่าจิซื้อมาเพิ่มอีก เดี๋ยวไปเอาลูกชิ้นปลามาด้วย แล้วพรุ่งนี้วันศุกร์ อาจจะต้ม เดี๋ยวถ้ากินกระดูกหมูเสร็จหมดแล้วก็อาจจะ วันศุกร์หรือวันเสาร์นี่แหละค่ะกินปลาปลานิลต้มเนาะค่ะต้มสดร้อนโอ้ยมี ใบผักชีอันนี้ มันมีแบบใบผักชีลาวมาขายเป็นกำแล้วก็มีเพิ่งเห็นนี่ค่ะละผักชีอันแนวนี้ผักชีจีนเนาะค่ะเพิ่งเห็นนี่วันนี้ อืม มาบ้าน วันในวันนี้ ก็เลยซื้อมาสี่กำ กำละหนึ่ง ยูโรยี่สิบห้าเซนต์ ไม่รู้มันกี่บาทจ้ะตีเอาเด้อ คนรู้จักคิด เราก็เลยซื้อมาสี่กำ ประมาณสี่ห้ายูโร ห้ายูโรอ่ะหนึ่งหนึ่งยูโรยี่ห้า สองก็ห้าสิบ สามสี่ห้าหกหรือเปล่าไม่รู้ยี่ห้าห้าสิบ ห้าสิบ ห้าหกยูโรมั้ง อืม ห้า บ่คิดบ่เก่งเลขบ่คิด คิดเลขบ่เก่ง อืม แซ่บ กระดูกหมูนี่กรุบกรุบเลยชอบ กินหลายก็บ่ดีเนาะ <laughs> ฟันหลุด ฟันบ่ดีร่วง มีฟันก็บ่ดีหลุดข้างบนก็หลุดกระเทาะออกมาเลยจ้ะ เหลือแต่เป็นกรามเป็นพงๆอ่ะ อืมแซ่บ ก็ลองไปทำดูเด้อเด้อนี่จ้ะต้มจืดกระดูกหมูอ่อนแซ่บๆนะคะ อืม โอเคเลยล่ะค่ะเพื่อน คำหนึ่งไปละ อืมอืม แดดดี แต่ไม่รู้ว่าไรฝนปีนี้ปลูกผักบ่งามบ่ใหญ่เนาะค่ะ งามอยู่แต่มันต้นบ่ใหญ่เพราะว่าแดดมันบ่มีมากเนาะค่ะ โอเคจ้า วันนี้สาวไทยก็มากินต้มกระดูกหมูอ่อนบ่ร้อนดอกจ้ะอร่อยอร่อยด้วยกันนะจ๊ะเด้อยังไงก็ชอบก็ลองไปทำกินดูจ้ะมีบ้านเรามีวัตถุเอ่อวัตถุดิบหลายอย่างเนาะโอเคจ้าเจอกันคลิปหน้าวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะไปละบ๊ายบายขอทุกคนนอนหลับฝันดีเด้อทางเมืองไทยบ๊ายบายลองไปทำกินนะคะ ต้มจืดกระดูกหมูแซ่บแซ่บบ่ร้อนก็แซ่บได้คือเก่าบ๊ายบาย